ตือโพเป็นชาวกะเหรี่ยงปวาเกอะญอที่มีความสามารถในการเล่นเตหน่าหรือพิณกะเหรี่ยงมาตั้งแต่เด็ก เขาทำเอง เล่นเอง แต่งเพลงและร้องเพลงเอง แม้ชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ตือโพกลับเลือกที่จะเป็นศิลปินในการเลี้ยงชีพ คนกะเหรี่ยงหลายคนบอกว่าการแสดงและความโด่งดังของเขาในหมู่คนกะเหรี่ยง เทียบได้กับพี่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์สำหรับคนไทยเลยทีเดียว ตือโพเกิดบนดอยที่อำเภอจอมทอง หลังจากบิดาเสียชีวิต เขาได้ติดตามมารดาที่ได้สามีใหม่ไปอยู่ที่อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ซึ่งที่นี่เองเขาได้เรียนรู้การเล่นเครื่องดนตรีเตหน่า และเมื่อมารดาเสียชีวิต เขาได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิด ตือโพมีความสามารถในการเล่นเตหน่ากับอือทา เขาอนุรักษ์มันไว้เพื่อสืบต่ออย่างชนรุ่นหลัง เมื่อมีข่าวว่าตือโพจะเปิดคอนเสิร์ตที่ไหน หมู่บ้านใด พี่น้องกะเหรี่ยงปวาเกอะญอในหมู่บ้านต่างๆ จะมารวมตัวกันเพื่อรอฟังบทเพลงของเขา แต่ความยิ่งใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าตือโพเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นั่นก็คือเขาคือผู้ที่ยืดอายุการสาบสูญของเตหน่าให้ยาวออกไป และเสียงเตหน่าของเขายังได้มอบความสุขไปทั่วทุกแห่งหนที่เสียงเพลงของเขาไปถึง เราเห็นมันได้ในแววตาที่เป็นประกายของเด็กๆ ในรอยยิ้มของชายหนุ่มและหญิงสาว หรือแม้กระทั่งบนใบหน้าที่เหี่ยวยับย่นของคนชรา เมื่อได้ยินได้ฟังเพลงของตือโพ ซึ่งแน่นอนผู้คนเหล่านั้นทั้งหมดได้รับความสุขที่ไม่ได้ยัดเยียด ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อเพื่อยอดขาย ใช่หรือไม่ว่านี่คือความงดงามและความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงของคนเล็กๆคนหนึ่งที่ได้กำเนิดมาท่ามกลางขุนเขาและป่าใหญ่ กับพรสวรรค์ด้านการขับบรรเลงเสียงเตหน่า ในยุคสมัยนั้นมีแต่ตือโพเท่านั้นที่ดึงผู้คนนับร้อยนับพันในหมู่บ้านฝ่าลมหนาวมารอคอยการแสดงของเขาในหน้าหนาว มีแต่ตือโพเท่านั้นที่จะสามารถสะกดและตรึงผู้คนให้อยู่กับเสียงเพลงของเขา เขาโด่งดังขจรไปทุกแห่งหนที่กะเหรี่ยงอาศัยอยู่ ไม่ใช่เพียงแค่ในดินแดนไทย แต่มีชื่อเสียงไกลไปถึงพิทัชเวที่มีชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่จำนวนมาก และอาจจะมีจำนวนมากกว่าคนกะเหรี่ยงในไทยด้วยซ้ำ ตือโพมีความรู้ในการทำเตหน่าอย่างละเอียดอ่อน และเขาเคยเล่าผ่านหนังสือ เพลงภูเขา เสียงชนเผ่า คีตกวีแห่งโลกของย่าน้ำทุ่งขุนหลวงเอาไว้ว่า ไม้ที่ใช้ทำเตหน่าได้เสียงไพเราะที่สุด คือไม้ที่เรียกกันว่า ไม้ซ้อ เป็นไม้เนื้ออ่อนขนาดกลาง ความยาวของไม้1 เมตร จะทำเตหน่าได้2ตัว หลังจากนำไม้ออกจากป่า จะต้องวางทิ้งไว้ให้แห้งสัก 2-3 อาทิตย์ แล้วจึงเก็บไว้เหนือเตาไฟ เพื่อให้เนื้อไม้รมควันจนแห้งสนิท หลังจากนั้นจะค่อยๆแกะไม้ออกเป็นรูปร่างคล้ายรังผึ้ง หลังจากแกะลำตัวเป็นรูปร่างที่ต้องการแล้ว ขั้นต่อไปก็จะหารากไม้สักมาทำส่วนคอ ส่วนปลายด้านบนอาจจะตกแต่งเป็นรูปร่างสัตว์ต่างๆ เช่น นกสองหัว งู ไก่ ตือโพจะเลือกทำเตหน่าในช่วงค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง โดยตือโพให้เหตุผลว่ามันจะทำให้เสียงของเตหน่าไพเราะเหมือนต้องมนต์เสน่ห์ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่บรรพชน เตหน่าจันทร์เต็มดวง หากไปบรรเลงบอกรักสตรีสาว ถ้าหล่อนตอบรัก เธอจะรักอย่างเต็มอกเต็มใจ เหมือนพระจันทร์ที่เต็มดวง แม้รูปลักษณ์ผู้บรรเลงไม่หล่อสง่างาม แต่เสียงของเตหน่าจะสามารถเข้าไปในหัวใจของหนุ่มสาว และสื่อสารความรักอันงดงามออกมาได้อย่างลึกซึ้ง ในวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงปวากยอส่วนใหญ่จะเลี้ยงชีพด้วยเกษตรกรรม แต่ตือโพเลือกที่จะเป็นนักดนตรี ตือโพมีความสามารถในการทำเตหน่า เครื่องดนตรีของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปวากยอ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีหลักที่เขาใช้ประกอบการขับร้องบทเพลงของเขา กล่าวได้ว่าเขาทำเครื่องดนตรีเอง แต่งเพลงเอง และร้องเอง เขาได้เขียนเพลงไว้นับร้อยๆเพลง ทั้งที่เขาอ่านหนังสือไม่ได้ เขียนหนังสือไม่เป็น แต่เขามีความอัจฉริยภาพด้านดนตรีอยู่ในตัวเอง ตือโพกับเตหน่าเหมือนสิ่งที่ประสานจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียว ตัดขาดกันไม่ได้ ถึงขนาดที่ว่าตือโพรักเตหน่ามากกว่าภรรยา เตหน่ามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา มอบเงินทรัพย์ มีกินมีใช้ มีเสื้อผ้า รวมถึงมอบภรรยาให้เขาด้วย เตหน่าอยู่กับเขาทุกช่วงเวลาของชีวิต เขาบอกสื่อสารระบายกับเตหน่าทุกภาวะอารมณ์ความรู้สึกในชีวิต ให้เตหน่ารับฟัง ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข มีอยู่ครั้งหนึ่งมีเด็กเกเรคนหนึ่งแอบนำเตหน่าของตือโพไปเล่นทิ้งขว้างเสียหาย ตือโพถึงกับร้องไห้3 วัน 3 คืน ไม่เป็นอันกินอันนอน ลูกชายของตือโพคือเตหน่าทู หรือที่แปลว่าพิณทองคำ แม้จะฉายแววพรสวรรค์ด้านดนตรีตั้งแต่เด็ก ไม่ต่างกับพ่อ แต่เขากลับไม่อยากเป็นศิลปินโด่งดังตามรอยของพ่อ ที่ต้องขับกล่อมผู้คนและต้องสัญจรไปตามที่ต่างๆ จนแทบไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัว เตหน่าทูอยู่กับแม่เป็นส่วนใหญ่ แม่มักจะอธิบายว่าพ่อของเขาต้องออกเดินทางเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ตือโพจดจำและสืบทอดเรื่องเล่าโบราณอือท่าจากปู่และพ่อ ในวัยเด็กเขามักติดตามพ่อขึ้นเขาลงห้วยตามสถานที่ต่างๆ เพราะพ่อเป็นหมอผีและนักเล่นเตหน่า ทำให้ตือโพซึมซับเรื่องราวต่างๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งฉกาจ ขณะที่เด็กคนอื่นๆ เรียนหนังสือวิชาทั่วไปตามวัย แต่ตือโพเขาเรียนรู้จดจำนิทานปรัมปรา คำทา บทกวีหรือบทลำนำเก่าๆ ที่อยู่ในคลังสมองของตือโพอย่างมหาศาล มาตลอดทั้งชีวิต จนไม่มีวันเล่าจบ ถึงขนาดว่ามีคนกล่าวบอก หากตือโพตายไป มีการจัดงานศพเผาร่างตือโพ อาจจะเทียบได้กับการเผาหอศิลป์วัฒนธรรมกะเหรี่ยงเลยทีเดียว เตหน่าของตือโพจะอยู่กับเขาได้ไม่นาน เพราะถ้าใครนึกชอบใจขอซื้อ เขาก็จะขาย บางตัวก็มอบให้คนที่ถูกใจหรือบางตัวอาจจะต้องจำใจขาย เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน เช่น เตหน่ากินคน ซึ่งเขาได้รับมรดกมาจากพ่อก่อนจากไป ชาวบ้านในหมู่บ้านเชื่อว่ามันสามารถดิดเสียงให้ตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังได้ และถ้าวันไหนได้ยินเสียงของมันจะต้องมีคนตายในหมู่บ้าน ตือโพจึงจำขายเตหน่าตัวนี้ให้กับชาวต่างชาติที่สนใจพิณกะเหรี่ยงเอาไปประดับบ้านแทน เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้าน และเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2560 ในบรรพต ชันสังคีต หรือตือโพ ศิลปินและนักร้องชื่อดังชาวกะเหรี่ยงปวากยอ ได้เสียชีวิตที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากหายตัวไปหนึ่งคืน คาดว่าอาจจะเสียชีวิตจากการอัตวินิบาตกรรม โดยการผูกคอ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชัน พัฒนาไพรวัน หรืออาจารย์ชิสุวิชัน กล่าวว่าเป็นการสูญเสียผู้บุกเบิกเตนาสมัยใหม่ ตือโพโด่งดังมาจากการเอาเตนามาประยุกต์กับเพลงลูกทุ่ง เขาเป็นนักร้องเพลงเตนาลูกทุ่งและครูเพลงปากยอที่มากมายด้วยความสามารถ โดยแปลงเนื้อเพลงเร็วมาก ถ้าไม่มีตือโพ เตนาของชาวกะเหรี่ยงปากยอจะไม่มีสีสันขนาดนี้